วันนี้พอพาเพลินเราจะทำขนมปังหน้าหมู วัตถุดิบตอนนี้ของเราก็จะมีหมูสับหมูแฮม มีกระเทียม มีขนมปัง เรามาโขลกกระเทียมกันก่อนดีกว่า เด้งไปเด้งมา
I've been wondering where you lay up.
เอาละครับ แล้วก็มาผสมเครื่อง ปรุงกันดีกว่า
Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it?
ใส่รากผัก ชี
That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do.
นี่นะฮะ
Follow you blindly, I'll be your fool.
ขนมปังหน้าหมูของเรา
Cinderella, yeah. I think I found your glass slipper, baby, baby.
คลุกหมูแล้วนะครับ เราก็มาตีไข่นะครับ
Cinderella,
ก็เตรียมชุบ ไข่กัน
I think you found your prince charming in me.
เอ้ยไม่ใช่ขนมปัง
Yeah. I don't know much,
แล้วก็เอาขนมปังของเรา มาชุบ
but I do know that I'm feeling you.
ไข่
Hope that one day, maybe someday you'll be feeling me too.
มันจะใส่ไข่ เยอะไปหน่อยครับเนี่ย
Where do you go to? Where do you go?
ไม่เป็นไรครับเก็บไว้เจียวต่อได้
Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool.
ขนมปัง ไข่เรามันสุก
Where do you go to?
นิดนึง
Where do you go?
เราจะใช้ไมโครเวฟสัก
Where do you go to?
นาทีหนึ่งละกัน
I wanna know. How do you do it, that thing you do?
เอ๊ะมันจะแห้งไปแล้วนาทีหนึ่ง
Follow you blindly, I'll be your fool. You must be magic the way that you carry yourself. It's like you got this unspoken confidence, baby, you know it damn well. You get me fired up like holy, you hotter than hell.
เอาแค่20 นาทีพอครับ
None can compete 'cause your presence is unparalleled.
เดี๋ยวมันจะแห้งเกิน
Where do you go to? Where do you go?
แล้วเราก็เอา
Where do you go to?
หมูที่เราคลุกเคล้าเอาไว้แล้ว
I wanna know. How do you do it, that thing you do?
โปะเลย
Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your
โปะหน้าด้วยแฮม
Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool.
แฮมเหลือ แฮมมันเหลือนะฮะ หมูก็เหลือ เสียดาย ครับเดี๋ยวเราไป เข้าเตาอบลมร้อนของเราดีกว่า ครับทีนี้เราก็เอาขนมปังที่เราเตรียมเอาไว้ เข้าไปเลยนะครับวางเอาไว้ ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น นะครับ4 ชิ้น เศษแฮมก็โปะเพิ่มไปแล้วกัน นะฮะเสียดาย แล้วก็เศษหมูของเราก็ไว้ข้างๆนะครับ นี่นะครับเราก็เอา ขนมปังหน้าหมูจากจานที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่มาใส่ในถาดหม้อลมร้อนแล้ว ดูสิ เราจะใช้ความร้อนเท่าไหร่ดีถ้าทำพิซซ่าใช้อุณหภูมิ170องศา7นาที สเต็ก190องศา10นาที chicken เฟรนช์ฟราย180องศา14นาที เอาระดับพิซซ่าแล้วกันนะครับ170องศา7นาที นี่นะฮะไฟเริ่มทำงานแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็ปัด TikTok รอไปก่อนนะครับ
นัวแล้วก็เละขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศกร้าวนะคะว่าอิหร่านจะไม่ยอมแพ้และจะไม่ยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขตามคำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
กับสัญญาณนิวเคลียร์นะครับจากคุณอุบลรัตน์เขาน้อย พิธีกรคนเก่งจากช่องท็อปนิวนะครับ เขาจะยิงนิวเคลียร์กันไหมเนาะ
นอกจากนี้นะคะอิหร่านยังประกาศ
ล่าสุดกมธ.ทหารออกแถลงการเรียกร้องนายกรับผิดชอบปมคลิปหลุด กระทบความมั่นคง
ที่ได้มีการเปิด
นี่ก็พี่เป้อาชีวะนะครับ
สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับตามแบนเนอร์ของเรานะครับ
ไทยไม่ทน
ก็จริงๆต้องบอกว่าเส้นทางการแพทย์
ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรง ผมเชื่อว่า
หายแล้ว
แล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะ
ของกัมพูชาครับ
เพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะ อันนี้จริงๆทั่วโลก
ลองเอามาดูหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ ที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่
เริ่มจะสุกแล้วนะครับ
ๆ ที่มีการตกลงกันหรือ
ขอต่ออีกหน่อยนะฮะ
มีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย
เราจะเพิ่มเวลาอีกหน่อยนึงนะครับ
ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอะไรเป็นการ official ที่คุยกัน
อีกสัก 3 นาทีนะครับ
เช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อทาง
ท่านนายกของเรานะครับกำลัง แถลงข่าวอยู่นะครับ มาริโอบอส3โอ้เล่นยากครับเล่นไม่จบสักที ตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วไม่เคยจบเลยเกมนี้ขนาดมีโกงเกมนะครับเนี่ย ล่าสุดเอามาเล่นกับ เครื่องเกม เอาเล่นกับแท็บเล็ตนะครับใช้ emulator เล่น ก็เล่นไม่จบครับโกงเกมก็แล้วอะไรก็แล้ว
พาไปบุกโชว์รูม
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้มีการเชิญ
ฮะเชิญ
หน่วยงาน
ตอนนี้ยังไม่ล้างแอร์เพราะว่าตามหาช่างแอร์
ฮะ ไปล้างแอร์ครับตามหาช่างแอร์ในตำนาน ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล นี่ครับส่วนแมวที่บ้านนะฮะ นอนรอขนมปังหน้าหมูอยู่นะครับอันนี้ตัวที่หนึ่ง และอันนี้คือตัวที่สองนะครับรอขนมปังหน้าหมูเลียลิ้นแผลบๆ
ระหว่างไทยกับเขมร ซึ่งสิงคโปร์เขาพูดอย่างนี้มาเนี่ยมันเป็นบวกเลยนะครับ
เอาละฮะ ลองดูหน่อยสิครับว่าเป็นไงบ้าง วู
ก็เท่ากับว่ายังไงครับ
้ สุกแล้วนะครับ
เท่ากับว่าสิ่งที่นายฮุนมาเน็ตโทรไปคุยกับ
กำลังสวยเลย จบข่าว
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพื่อขอเสียงเขามีนัยยะ
เดี๋ยวจะลองให้
เขาต้องการเสียงสมาชิกอาเซียนอีก
แม่บ้านชิมชิ้นแรกนะครับ ไปฮะ ครัวลุงเอพอพาเพลิน พากันเพลิดเพลินกับวันว่างๆที่งานไม่ค่อยมี ให้คุณภรรยาชิมก่อนคนแรก ชิมเร็ว
อะไร
ขนมปังหน้าหมู
มันร้อนเอาที่คีบมาวางสิเอาไว้นี่แหละ
เอาลองกินนิดนึงก่อนดิ เร็ว
มันร้อน นี่ก็บ้า
ชิมเลยครับ หมูยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวบ้องหลา
มันร้อนมึงจะถ่ายทำไมเยไม่ต้องถ่ายไม่ต้องลง มึงเป็นอะไรเนี่ยคลิปอะไรเนี่ย
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
แล้วจะตัดออกไป แล้วหมูมึงไปปรุงอะไรมั่งอ่ะ
พริกกระเทียมพริกกระเทียมพริกไทย
เออแล้วชูรสไม่ใส่มันก็ไม่อร่อยหรอก
ชูรส ชูรสไม่ได้ใส่ลืม ยังไงบ้าง พยักหน้าไม่บอก